สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะ วันนี้พามาชมสวนกล้วยค่ะ กล้วยนี้ก็ปลูกไว้รอบรั้วนะคะ มีอยู่หลายกอค่ะ นี่ก็โดนลูกบัวกินไปบ้างนะคะ นี่นะคะ ไปตามแนวริมรั้วค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นกอเก่านะคะ เพิ่งเห็นปลีนี้ค่ะไม่รู้ออกมาตอนไหน เพิ่งมาเห็นนะคะ ไม่ใหญ่มากนะคะ แต่พอไงก็พอได้รับประทานอยู่ค่ะ มีลูกหลาย ต้นเลยนะคะเนี่ย แล้วก็มีกล้วยที่ออกเครือ แก่พอสมควรแล้วนะคะมาหลบซ่อนอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ อยู่ที่ มิดตาคนนะคะ เป็นที่เถาวัลย์เลื้อยรกๆค่ะไม่มีใครมองเห็นค่ะ นี่ก็อีกกอหนึ่งค่ะ นี่ก็ยังไม่มีปลีนะคะ มาฝั่งนี้นะคะ เป็นฝั่งมาข้างในนะคะ ก็จะมีอยู่หลายต้นนะคะหลายกอค่ะ ออกปลีไปสองสามต้นแล้วนะคะตัด ตัดไปทำกับข้าว บ้างแล้วค่ะ นี่ค่ะ เดินโดนฝนมาเมื่อกี้นะคะใหม่ๆสดๆร้อนๆค่ะ เย็นชุ่มฉ่ำเลยนะคะ ก็ประมาณยี่สิบกว่า หลุมนะคะที่ปลูกไว้ นี่ก็เป็นปลีที่ออกมาใหม่นะคะ หวีก็ยังไม่พ้นจาก ปลีนะคะเพิ่ง เพิ่งออกนะคะ ปลีใหญ่เลยนะคะเนี่ย ปลีนี้ค่ะ ต้นสูงใหญ่นะคะ ก็มีออกหน่อมาเยอะนะคะ บางหน่อก็โตแล้วบางหน่อก็ยังเล็กอยู่ค่ะ ต้นนี้ เป็นต้นกล้วยหักมุกนะคะเนี่ย อันนี้ก็เป็นกล้วยน้ำว้านะคะ ต้นสูงใหญ่นะคะเนี่ยต้นอวบสูงใหญ่ ก็เป็นร่มให้ต้นอื่นๆข้างล่างได้ด้วยนะคะ นี่ก็หน่อค่ะ อันนี้ก็หน่อออกมาใหม่ เอาไว้ขุดขยายพันธุ์ค่ะ หรือไม่ก็ให้เกิดแทนต้นนี้อีกต่อไปนะคะ ฝั่งนี้ก็ตัดปลีไปทาแล้วนะคะ เพิ่งโตได้ประมาณ เล็กกว่าเออใหญ่กว่านิ้วมือนิดหนึ่งนะคะ ต้นนี้ก็มีแต่ยาวใหญ่สูงนะคะ อีกกอนี้ก็ ลูกกำลังสวยเลยนะคะ นี่ค่ะ กำลังอวบๆนะคะ กำลังแรกรุ่นนะคะ โดยรวมนะคะสวนกล้วยค่ะ ก็มีทั้งกล้วยหักมุกกับกล้วย น้ำว้าค่ะมีสองอย่างค่ะ ยังไม่มีพันธุ์กล้วยหอมค่ะ ก็อยากได้พันธุ์กล้วยหอมกับกล้วยไข่มาปลูกนะคะแต่ยังไม่มีโอกาสได้ นำมาปลูกนะคะยังไม่มีพันธุ์ค่ะ นี่นะคะธรรมชาติธรรมชาติค่ะ เดินชมสวนกล้วยเล่นๆค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันคลิปใหม่ สวัสดีค่ะ